ไอ้นางลงได้เอาเงินมาให้แม่ แม่ก็รับได้แล้ว ไอ้นายแก้ว อีนางแก้ว ให้อยู่ดีเด้อ ให้เจ้าสุขีมั่นพันปีอย่าได้ลา ให้เจ้าได้ขึ้นฟ้า ตะเว็นรุ่งให้เปล่งแสง ทำมาหากินก็ให้รวยเด้อลูกเด้อ ให้เซาไวๆ เด้อ ให้ได้ออกโรงพยาบาล ทำมาหากินก็ให้รวย ให้ถูกหวยลอตเตอรี่เด้อลูกเอ้ย ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ให้เซาโรคเซา ให้ไข้โรคไข้โรคนี่ก็เซาไปซะ ให้ได้ออกโรงพยาบาลซะเด้อ ให้หายเร็วๆ เด้อลูกเอ้ย สาธุ
เท่าไหนล่ะแม่เขาให้นั่น
ว่าเอาออกแล้วมันสิยังเท่าไหร่
นับเบิ่งก่อนติ โอ้ นับอีกอยู่ตัวนี้ โอ้ นับเบิ่งก่อนแล้วว่ะ เออ นับเบิ่ง นับเบิ่ง <laughs> เงินวันแม่เขาส่งมาให้
มีเงินหลายตัวนี่แม่
เออ
เอา หลั่งไหลเทมา
เออ
ไหลมา ไหลมา คนให้ก็ให้ คนให้ก็อยู่ดีมีแฮงเจริญ
คนให้ก็มีแต่ความสุขความเจริญ ให้หายป่วย ให้ส่วง ให้เซา หายมื้อหายเว็น ดีขึ้น ดีมื้อดีเว็น กลับบ้านเร็วๆ สุขภาพแข็งแรง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญกุศลหนุนนำเด้อ ให้ส่วงให้เซาซะ
มีเจ็ด มีเจ็ดคือว่า
ตัวไหนล่ะ
เอาตัวนี้ไปให้วัดไปโรงเรียนซะ
เนี่ย เอาให้หลานไปโรงเรียนอีก
เออ เอา
เดี๋ยวเขาสิพามันมามื้อแลงก่อน เพิ่นจั่งให้มันเอง ว่าสิพามาไหว้เพิ่นอยู่มื้อแลง เป็นเท่าไหร่ก่อนนั่น 27,000 ถวายพระไป
มีเจ็ด
2,000
สาม สอง
เออ 2,000 ซื้อผล เออ ซื้อของผลไม้ถวายพระอีก 1,000 ครบพอดี 30,000 เขาโอนมาให้ ใส่ถุงมับ